ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน หลังจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการเรียนรู้อาหารดีมีประโยชน์เรื่อง การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ของเด็กชั้นอนุบาลปีที่ สาม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านแซะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม ค่ะ จากการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ เด็กได้ลงมือปฏิบัติ โดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า โดยครูเป็นผู้คอยอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และให้คำแนะนำแก่เด็กค่ะ เด็กสามารถจำแนกจัดกลุ่มอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ สามารถบอกชื่อและเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำเสนอผลงานทั้งผลงานกลุ่มและผลงานรายบุคคลได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมนะคะ เด็กชั้นอนุบาล สาม เด็กสามารถเรียนรู้ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ดังนี้ หนึ่ง เด็กสามารถบอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้ ปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง เด็กสามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ ปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม สาม เด็กสามารถจำแนกและจัดกลุ่มอาหารได้ ปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม สี่ เด็กสามารถสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พร้อมอธิบายสิ่งต่างๆได้อย่างมีเหตุผล ปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม และ ห้า เด็กสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ปฏิบัติได้ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม ค่ะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ มีเด็กผ่านเกณฑ์การประเมิน ห้า คน จากเด็กทั้งหมด ห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน คือต้องมีผลการประเมินระดับคุณภาพ สอง ขึ้นไป แปลความหมายคือ ปฏิบัติได้เป็นครั้งคราวขึ้นไปค่ะ โดยมีการประเมินจากการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน พฤติกรรมการแสดงออกร่วมกันของเด็ก การนำเสนอผลงานของเด็กทั้งรายกลุ่มและรายบุคคลค่ะ การนำเสนอผลงานกลุ่ม จากการจัดกลุ่มอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ โดยการให้เพื่อนร่วมกันตรวจสอบคำตอบของเด็กๆนั้น
นี่ค่ะหนูหนูชื่อ
ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวนั่งสักวัน
วันนิดาราศีคงชื่อเล่นชื่อน้องเมษาอยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ
ค่ะ ค่ะ เยี่ยมค่ะ อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ บอกไวๆเลย
นมนมมีประโยชน์ไก่มีประโยชน์แอปเปิ้ลมีประโยชน์
และบานหน้าแล้ว
ไข่มีประโยชน์แอปเปิ้ล
ข้าวไข่ดาวค่ะ
ข้าวไข่ดาวมีประโยชน์
แต่ก็ตังไงไหนนะ
ขนมปังมีประโยชน์
แอปอยู่นี่
ฟักทองมีประโยชน์
ช่วยบอกเพื่อนด้วยว่าถูกไหมนะ
ข้าวโพดมีประโยชน์
ค่ะ
นี่
แครอท
แครอทมีประโยชน์ปลามีประโยชน์
แตงโม
แตงโมมีประโยชน์
ผักกาดขาวอันนั้นคือผักกาดขาว
ผักกาดขาวมีประโยชน์แล้วก็มะเขือเทศมีประโยชน์
มา โอเค ถูกต้องไหมคะอ่าปรบมือให้น้อง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนิฐาผู้ศรีศรีชื่อชื่อเล่นชื่อน้องอังเมอยู่อยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ
น้องตังเมขาอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะลูก
บานาน่า เอ่มนม แตงโม แอปเปิลบรอกโคลี เอ่อแครอท
ค่ะ หมดหรือยังคะลูกแล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ
หมดแล้วค่ะ อมยิ้ม แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายลูกอม ชีส ไอติมค่ะ
โอเค แล้วน้องถ้าเด็กถ้าน้องเมย์เนี่ยอารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ร่างกายของน้องเมย์จะเป็นยังไงคะลูก
แข็งแรงค่ะ วิ่งเร็ว
แล้วก็เป็นยังไงอีกคะ
ถ่ายออก
ค่ะ แล้วถ้าน้องเมย์รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์น้องเมย์จะเป็นยังไงคะลูก
วิ่งไม่เร็ว อึดอัดท้อง ฟันผุ
ค่ะ แล้วน้องถ้าเลือกได้น้องเมย์อยากรับประทานอาหารแบบใดคะลูก
อาหารที่มีประโยชน์
เพราะอะไรคะ
จะได้วิ่งเร็ว
แล้วก็เป็นยังไงอีกคะ
ท้องไม่อึดอัด
ค่ะ
ถ่ายออก
ค่ะ
แล้วก็วิ่งเร็ว
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายสุพนัสสุวรรณจำรูชื่อเล่นชื่อน้องลูน้ำอยู่ชั้นอนุบาลสาม
ครับ น้องต้นน้ำครับ อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างครับลูก
มีแครอท มีแอปเปิ้ล มีแตงโม มีสับปะรด มีบรอกโคลี และก็มีนม
ครับ แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างครับลูก
มีแฮมเบอร์เกอร์ มีไอศครีม มีชีส มีเฟรนช์ฟราย มีลูกอม และก็ลูกอม
ครับ แล้วถ้าน้องต้นน้ำเนี่ยรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ น้องต้นน้ำจะมีร่างกายที่เป็นยังไงครับลูก
ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงเป็นยังไงอีกครับ
อืมอึดอัดเลยค่ะ
อึดอัดในท้องเป็นยังไงอีกครับ
ท้อง ปวดท้อง
ปวดท้อง แล้วถ้าน้องต้นน้ำรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ น้องต้นน้ำจะมีร่างกายที่เป็นยังไงครับลูก
สบายดี
สบายดี เป็นยังไงอีกครับ
แข็งแรง
แข็งแรง เป็นยังไงอีกครับลูก
ไม่ปวดท้อง
อะไรนะ
ไม่ปวดท้อง
ไม่ปวดท้อง และเป็น
ขายดี
ถ่ายดีนะครับ แล้วถ้าเลือกได้ระหว่างอาหารที่มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์น้องต้นน้ำเลือกรับประทานอาหารแบบไหนครับ
มีประโยชน์
มีประโยชน์เพราะยังไงครับลูก
เพราะว่ามันทำให้เราร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาล่างศรีวงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องเมษาอยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ
ค่ะ น้องเมษาค่ะ อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะลูก
แอปเปิ้ล นม แตงโม สับปะรด บรอกโคลี แครอท
ค่ะ แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ
เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์ อมยิ้ม อะไร ลูกอม
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ชีส
ค่ะ
ไอติม
ค่ะ แล้วถ้าน้องเมษารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ น้องเมษาจะมีร่างกายที่เป็นยังไงคะลูก
แข็งแรง
เป็นยังไงอีกคะ
วิ่งเร็ว
เป็นยังไงอีกคะลูก
อื้อออก
เออออก แล้วถ้าเกิดน้องเมษารับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ น้องเมษาจะมีร่างกายที่เป็นยังไงคะลูก
ตัวอ้วน
ตัวอ้วน แล้วเป็นยังไงอีกคะ
อึไม่ออก
อึไม่ออก เป็นยังไงอีกคะลูก
ฟัน ฟันผุ
ฟันผุโอเคค่ะ เก่งมากเลย แล้วถ้าเลือกได้น้องเมษาอยากเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์คะลูก
มีประโยชน์
เพราะอะไรคะ
ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ เป็นยังไงอีกคะลูก
แล้วก็ให้เราอึออกได้
เออออกได้ง่ายใช่ไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปิยภัทรคงรักชื่อเล่นชื่อน้องเล็กอยู่ชั้นอนุบาลสาม
ครับ น้องแน็กครับ อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างครับ
มีแครอท แอปเปิ้ล บรอกโคลี
ครับ
แล้วก็สับปะรด
ครับ
เออแตงโม
ครับ
นม
ครับ แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างครับ
ไอศครีม แฮมเบอร์เกอร์ ชีส แล้วก็ไอแล้วก็ลูกอม แล้วก็ลูกอมเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ เฟรนช์ฟราย
ครับ น้องแน็กครับ ถ้าน้องแน็กรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ น้องแน็กจะมีร่างกายเป็นยังไงครับ
แข็งแรง
เป็นยังไงครับ
อืม อืมถ่ายออก
ถ่ายออกนะคะ แล้วถ้าน้องแน็กรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ น้องแน็กจะมีร่างกายที่เป็นยังไงคะลูก
ไม่แข็งแรงถ่ายไม่ออก
ไม่แข็งแรงถ่ายไม่ออก อะไรอีกครับ
แล้วก็วิ่งไม่เร็ว
วิ่งไม่เร็ว ตัวเป็นยังไงด้วยคะ
อ้วน
ตัวอ้วนเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเลือกได้น้องแน็กจะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์
มีประโยชน์นะคะ เพราะอะไรครับลูก
เพราะมัน ทำให้เราแข็งแรง
ทำให้เราแข็งแรง โอเค เป็นยังไงอีก ทำให้เราแข็งแรงแล้วเป็นยังไงอีกครับ
ทำให้เราวิ่งเร็ว
วิ่งเร็วใช่ไหมครับ
และทำให้เราตัวสูง
ตัวสูงด้วยใช่ไหมครับ โอเค น้องแน็กขอบคุณครับ และยังมีการสะท้อนความคิดเกี่ยวกับการประเมินในชั้นเรียน ซึ่งเด็กๆชื่นชอบกิจกรรมทั้งหมด ห้า คน จากเด็กทั้งหมด ห้า คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และมีการทบทวนผ่านใบงานของเด็กทุกคน ซึ่งจากการตรวจใบงานของเด็กรายบุคคลและรายกลุ่มนั้น เด็กๆสามารถบอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ค่ะ และเด็กสามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ และสามารถจัดกลุ่มอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้ทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ